วิธีทำ quest Secret of Pacific เพื่อให้ได้บูปรินปืน C58 ต้องทำยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปครับ โอเคก็สวัสดีกับวัยรุ่นทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JamEmYz ครับผม คลิปนี้ลุงจะมาบอกเกี่ยวกับวิธีการทำ quest ของ Secret of the Pacific นะครับ เป็นอีเวนท์ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ของ Warzone นะครับ สามารถทำได้ทั้งใน Warzone แล้วก็ Vanguard ด้วยกันแต่ละ quest ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ของรางวัลที่ได้ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครมี Vanguard แล้วไปทำใน Vanguard ก็จะได้ของรางวัลของ Vanguard นะครับ ถ้าไปทำใน Warzone ก็จะได้รางวัลของ Warzone นะครับ แต่ละ quest ของรางวัลก็แตกต่างกันนะครับ แต่ที่ได้เหมือนกันก็คือ พอเราทำ quest เสร็จทั้ง 6 quest นะครับ เราจะได้รับ blueprint ปืน C58 เป็น blueprint Warzone Pacific ของซีซั่น1นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเราทำ quest เสร็จแล้วเนี่ย blueprint เนี่ยยังไม่ได้รับนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะให้มาตอนเริ่มซีซั่น1ของ Vanguard หรือเปล่านะฮะ แต่คือของลุงทำเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รับบูปินเลย โอเค แล้วก็เดี๋ยว quest แต่ละ quest ต้องทำยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันฮะ อย่างแรกลุงต้องบอกก่อนเลยว่า quest ทั้ง 6 quest เราต้องไปทำในโหมด Battle Royale หรือว่า BR นะครับผม สามารถทำได้แบบ Solo Duo Trio Quad ได้หมดเลยนะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ quest นี้ถ้าเราไปเก็บแล้วตายมันจะหายนะครับ เราต้องมาเก็บ quest ใหม่นะฮะ และเวลาไปทำเป็นทีมเราต้องเก็บ quest ให้ครบทุกคนนะครับผม ถ้าคนใดคนหนึ่งตายต้องมาเก็บใหม่ quest นี้ไม่สามารถทำแบบเขาเรียกว่าไง ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ได้ทั้งตี้ แต่ตอนนี้ของใครของมันนะครับ อันนี้ข้อควรระวังนะครับ ทางที่ดีแนะนำให้ไปทำคนเดียวก็ได้นะครับ พอทำ quest เสร็จแล้วก็ทำใหม่ อย่างนี้จะง่ายกว่าไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับ แต่ละ quest จะมีข้อกำหนดให้เราเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ ถ้าเราไม่รอด quest ก็จะไม่ผ่านนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเก็บ quest มาแล้ว quest แรกครับ ในโหมด Warzone ให้ไปยังจุดหมายที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็จุดหมายที่อยู่ตามภาพก็คือให้เราไปที่ Prison ครับผม แล้วเข้าไปที่ชั้นใต้ดินของ Prison มันจะมีโต๊ะที่วางไม้ปิงปองอยู่ ให้เราไปเก็บ quest ตรงนั้นนะครับ หลังจากที่เราเก็บ quest แล้วให้เรามีชีวิตรอดให้ได้1วงนะครับ
มันทำให้เราหลอนน่ะอยู่ใกล้ๆ
เสร็จแล้วไป เมย์ไป เสร็จแล้วปังตึงตึงตึง
เสร็จแล้วเหรอ ไหนอะ ไปขึ้นมา
เรียบร้อย jailbreak challenge complete ไป quest ต่อไป quest ที่ 2 ครับ ในโหมด Warzone ให้เราไปยังสถานที่ที่เขากำหนดครับตามรูปภาพสำหรับ quest นี้เขาจะให้เราไปยัง train station ครับผม ใกล้ๆ train มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนร้านค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นนะครับ ให้เราไปที่ไม ที่อยู่ในร้านค้าแล้วไปกดรับ quest ตรงนั้นนะครับสำหรับ quest นี้นะครับเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้3วงด้วยกันนะครับจะแอบหรือว่าจะอะไรก็ได้ถ้าจะให้ง่ายที่สุดรีบหา loadout แล้วเก็บ ghost ครับผมแล้วก็ไปแอบนะฮะ อยู่ให้รอด3วง quest มันก็จะผ่านนะครับ โอประกบ เอา
เฮ้ย
ผ่านไหมเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วผ่านแล้วผ่านแล้วมา
ผ่านแล้ว
ไอ้สัตว์มาสักทีเหอะ สักทีเหอะไอ้
<laughs> quest ต่อไป quest ที่3ในโหมด Warzone ให้เราไปยังจุดหมายที่เขากำหนดนะครับ สำหรับ quest ที่3ให้เราไปที่ airport ครับผม ให้เราไปตรงแคชเชียร์นะครับให้เราไปรับ quest ตรงนั้นครับผม หลังจากที่เรารับ quest มาแล้วก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้3วงด้วยกันนะครับเหมือนกับ quest ที่2นะ 9 8 7 6 5 4 1 0 quest ต่อไป quest ที่4ในโหมด Warzone ให้เราไปยังจุดหมายที่เขากำหนดครับผมตามรูปภาพเขาให้เราไปที่โรงพยาบาลครับ Hospital นะ ชั้นล่างของโรงพยาบาลให้เราเข้าไปในห้องครับแล้วมันจะมีกล่องยาวางไว้อยู่ให้เราไปรับ quest ตรงนั้นนะฮะ วิไลแฮนจะทำนี่หว่า งี้งี้ งี้งี้งี้ข้างในโอ้ยมีประตูแดงพอดีเลยเมย์
ไหนนะตรงไหน
เนี่ย สีฟ้าเห็นปะ
โอเค ไปแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้โหไป ไอ้สัตว์ไปอย่างไวเลย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราแบบ
เอ้าเกิดไอ้สัตว์มันตรงนี้ไอ้ลายเครื่องบิน
เอ้าเย้ ย
ไปแล้วลายเครื่องบินด้วย
สำหรับโรงพยาบาลบอกเลยว่าต้องเอาชีวิตรอดให้ได้4วงด้วยกันนะครับเป็น quest ที่บอกตรงๆเลยว่าอันเนี้ยน่าจะยากที่สุดแล้วเพราะว่าต้องอยู่ให้ถึง4วงอ่ะ quest เราจะเสร็จใน3 2 1
ยัง
ตื่นดึง เรียบร้
เรียบร้อย
อย เสร็จแล้ว quest พวกนี้นะครับวงแรกอ่ะมันจะนานหน่อยแล้วก็วงที่2มันก็จะค่อยๆไวมาเรื่อยๆนะครับพอวงที่3วงที่4มันก็จะไวมาเรื่อยๆ หาที่แอบเอาแล้วกันนะครับ เอาชีวิตรอดกันให้ได้ quest ต่อไป quest ที่5ในโหมด BR ให้เราไปยังสถานที่ที่เขากำหนดครับผมสำหรับรูปภาพรูปนี้ก็จะเป็นเหมืองที่อยู่ด้านซ้ายของแมปนะครับ มีคนวะ ให้เราเข้าไปด้านในแล้วให้เราไปค้นหากล่องซิก้านะครับ แล้วก็รับ quest ตรงนั้นครับผม หลังจากที่เรารับ quest มาแล้วให้เราอยู่ให้รอด2วงด้วยกันนะครับผม หลังจาก2วงเราก็ยิงได้ตามปกติหรือว่าเราจะออกเกมเลยก็ได้แล้วแต่เรานะครับ
ร้อยใช่ป่ะเดี๋ยวไปรับ
อีก2 นาทีเอ้ย แหมเดินย่องเหรอมึงอะย่องเหรอย่องเหรอ
งงกันดิชั้นสองอยู่ไม่ได้พวกมึงยิงอ่ะ
ย่องเหรอย่องเหรอ กูเอ้ยเหี้ยอะไรวะมันตะคุ่มตะคุ่มเข้ามา
งงกันดิ ตะโกนตะโกน
ไอ้สัตว์นั่งย่องมาเลย quest กำลังจะเสร็จใน 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ตื่นดึง แนนแนนแนน เสร็จแล้วโว้ย
คนที่มาร์กอ่ะ โอ้ย
เอาโว้ย quest ต่อไป quest สุดท้าย quest ที่ 6 ครับ ในโหมด Warzone ให้เราไปยังจุดหมายที่เขากำหนดก็คือเหมืองใต้ดินแถวแถว Boneyard นะครับ
สองวง มันจะอยู่ชิดๆกันที่เจม
นะ
อยู่จะอยู่ชิดกับนี้มาร์คส้มนี่ แถวนี้จากมาร์คส้ม
ลงรูนี้เลยนะกู
เหมือนกันแหละมา ไอ้มาร์คส้มนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ที่กูนี่ เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
สองวง
สำหรับ quest ที่ 6 หลังจากเก็บ quest แล้วให้เราอยู่รอด 2 วงเหมือนกับ quest ที่ 5 เลยนะครับ มาออกหลังเลยเก็บหมดแล้วออกเลย 3 2 1 เรียบร้อยตื่นดึง
ไปไอ้สัตว์วิ่งเข้าวงแล้วไอ้เมียขับรถละเลิก
โอเคก็สำหรับวิธีการทำ Secret of Pacific Event ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ทำได้แล้วก็คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครที่ยังทำไม่ได้มีติดปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับแล้วเดี๋ยวลุงจะมาไล่ตอบทีละคนนะครับรู้สึกว่าอนาคตอาจจะมีเปลี่ยนแปลงรูปภาพด้วยนะแต่ละจุดอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันมีเวลาให้ทำ12 วันด้วยกันขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสวัสดีครับ
นี่
ก่อแตก
โอ้โหตัด
หวย โอ้
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up.